เข้าไปดูเลยว่าวันนี้ ทวิต เขาพูดเรื่องอะไรกันเขาแฮชแท็กเรื่องอะไรกัน อันนี้เราจะรู้เลยเราจะรู้ก่อนเพื่อนเลยว่า ตอนนี้เหตุการณ์บ้านเมืองเป็นยังไงเป็นผู้นำเทรนเวลาเราจะพลิกไปทางไหนเวลาเราจะเลี่ยงไปทางไหน เราจะได้เปรียบคนอื่นยิ่งรู้ก่อนยิ่งได้เปรียบ อย่างเนี่ยอย่างเรื่องการ cast อะตรงอะเขาก็จะหา cast ช่องวันมา cast ช่อง GMM มาเนี่ยยิ่งรู้ก่อนเรายิ่งได้เปรียบ แล้วก็ใครที่ไป cast บ่อยๆอันนี้ก็จะได้เปรียบเพราะว่า เราจะมีประสบการณ์มากขึ้นแล้วเราจะความกลัวเราจะน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆแต่สำหรับคนที่จะ ไป cast ตอนแรกอ่ะอันเนี้ยจะกลัว ไอ้ที่คุยให้คุยกันในห้องกลุ่มเนี่ยก็เพื่อ ให้สนิทสนมกัน ให้ตัดความกลัวให้ทำเป็นความเคยชิน เนี่ยเวลาทุกคนคุยกันอย่างเงี้ย ให้ทำให้ทุกคนอ่ะ สร้างความเคยชินของตัวเองแล้วก็สร้างมนุษยสัมพันธ์คือสร้างให้เป็นนิสัยของตัวเองเลย แบบเนี่ยเราเจอคนหน้าใหม่ๆที่เข้ามาในห้องอย่างเงี้ยหน้าแปลกๆไปแล้วก็ทักเลยเธอชื่ออะไรอยู่จังหวัดไหน เคยเรียนอยู่โรงเรียนไหนจังหวัดนี้มีที่เที่ยวอะไรบ้างเนี่ยคุยเล่นให้เป็นแบบว่านิสัยของตัวเองให้เป็น บุคลิกของตัวเอง ถ้าเกิดว่าเราทำบุคลิกของตัวเองได้มันก็จะสร้าง character ให้เราด้วย สร้าง character ให้เราว่าเนี่ยเราเป็นคนแบบนี้เราเป็นคนร่าเริงถ้าคนร่าเริงอ่ะก็มี คนร่าเริงอ่ะก็อยากจะมีแต่คนคบแต่ถ้าเกิดว่าคนแบบเงียบๆซึมๆเศร้าๆอันนี้ไม่ค่อยมีใครอยากคบ ถ้าคนใจดีอ่ะก็มีคนอยากคบแต่ถ้าเกิด คนแบบว่าไม่ชอบยุ่งกับใครเก็บตัวอยู่คนเดียวโลกส่วนตัวสูงติดๆอันนี้ก็จะไม่ค่อยมีใครคบ แล้วก็เรื่องต่อไปเรื่องแฟนคลับ แฟนคลับอันนี้สำคัญเพราะว่าคุยเคยพูดมาหลายรอบแล้วว่าในปัจจุบันอะเรื่องแฟนคลับอะเป็นสิ่งจำเป็นที่ทุกคนต้องมีอย่างน้อย แฟนคลับแรกๆเลยที่เราต้องมีก็คือครอบครัวเราพ่อแม่เนี่ยต้องเป็นแฟนคลับให้เราอยู่แล้วเป็นทั้งแฟนคลับเป็นทั้งสปอนเซอร์ ทั้งสองอย่าง พอ พ่อแม่พี่น้องอ้าวพี่ป้าน้าอา ลูกพี่ลูกน้องอะไรแชร์ให้หมดเลยอย่างน้อยคนที่เป็นญาติเราคนที่เป็นสายเลือดเราเนี่ยเขาต้องสนับสนุนเราอยู่แล้ว เขาเห็นเราอย่างเงี้ยเขาก็ต้องแชร์ให้เรามากดไลค์ให้เรา หลังจากนั้นเพื่อนในโรงเรียน เพื่อนในโรงเรียนเพื่อนในห้องเดียวกันเนี่ยเราตีออกเป็นมุมกว้างก่อน เราคิดในมุมแคบก่อนเอาเพื่อนในห้องมี30คน เฮ้ย30คนช่วยแชร์หน่อยดิ30คนนี่มีเพื่อนกันอยู่ คนละ100คน คูณ30ไปก็เท่ากับ 3,000 คนละ มีคนเห็นเราวันหนึ่ง 3,000 คนก็บอกเนี่ยเพื่อนช่วยแชร์ให้เราหน่อย จากเพื่อนในห้องก็กลายเป็นเพื่อนในโรงเรียน จากเพื่อนในโรงเรียนก็กลายเป็นเพื่อนในอำเภอในตำบลหรือว่าในจังหวัด อีกหน่อยก็แบบระดับประเทศเนี่ยวิธีคิดมันมีหลายอย่าง อย่างแรกเลยเราต้องทำตัวของเราอะให้เด่นก่อน present ผลงานตัวเองผ่าน Facebook present ผลงานตัวเองผ่าน YouTube ซึ่งปัจจุบันมันมีของพวกนี้ไง แต่สมัยก่อนอะมันไม่มีของพวกนี้ เราสามารถทำเองได้ โทรศัพท์ทุกคนมี ง่ายๆเลยโทรศัพท์เนี่ยทุกคนมีโทรศัพท์ เปิดกล้องได้ โทรศัพท์สามารถบันทึกได้ บันทึกวิดีโอได้ บันทึกเสียงได้ ทำคอนเทนต์อะไรต่างๆได้ อย่างเมื่อวานเนี่ยที่คุยบอกว่า ให้ทำ คอนเทนต์รายการคนละ25นาทีไปคิดกันยัง ไหนมีใครคิดแล้วบ้างว่าจะทำอะไร ไหนตรงเด้
เด็กหนุมานด้วยเหรอคะ
ใช่เด็กหนุมานด้วย
คิดแล้วครับ ผมคิดแล้วครับเว้ย
อันเนี้ยคนละ25นาที ถ้าเกิดใครทำไม่ไหว
ทำรีวิวครับ
หรือว่าทำไม่ได้ก็จับกลุ่มเพื่อนทำก็ได้ หรือไม่ก็ชวนเพื่อนทำคนละ25นาที แต่ละคนนะไปดูละครเยอะๆดูซีรีส์เยอะๆเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการจำแนกละครจำแนกภาพยนตร์กัน ละครคืออะไร ภาพยนตร์คืออะไร ซีรีส์ คืออะไร ละครสั้นคืออะไรมิวสิกวิดีโอเป็นยังไง เพราะว่าถ้าแต่ละคนไม่รู้หลักพวกนี้ แต่ละคนเวลาไป cast งาน เวลาไปทำงาน เราก็จะเลือกไม่ถูก เขา cast ซีรีส์โอ้ยไปดีกว่า เอา cast ภาพยนตร์เฮ้ยเราไปดีกว่า cast เอาละครกูก็ไปเว้ย <laughs> ไปทำรายการอ่ะเราก็ไป คือมันดูมั่วมาหมด มันดูมั่วไปหมดเลย มันคือมันไม่ถูกหลักการไง พอมันไม่ถูกหลักการเนี่ย เวลาเราไป cast มันก็ไม่ตรงโจทย์เขา เราก็จะไม่ได้คำว่าซีรีส์ กับละคร มันไม่เหมือนกันนะ มันแตกต่างกัน ตามหลักจริงๆ ผู้กำกับละคร มากำกับซีรีส์ไม่ได้นะ ผู้กำกับละครไปกำกับภาพยนตร์ไม่ได้ ผู้กำกับภาพยนตร์ แล้วมากำกับละครก็ไม่สามารถกำกับได้ ขนาดผู้กำกับยังทำไม่ได้เลย แล้วเราเป็นนักแสดงอะ่ะ เราจะเล่นได้ยังไง ถูกไหม อันเนี้ย ถ้าเป็นแบบว่าโมเดลลิ่งแต่ละที่ โรงเรียนสอนการแสดงแต่ละที่เนี่ยเขาจะสอนเนี่ยเขาจะไม่สอนเรื่องพวกนี้ ไอ้ที่เวสอนเรื่องพวกนี้ได้ว่าเวจบเอกการแสดงมา จบเอกการแสดงจบวิทยุโทรทัศน์มาถึงรู้เรื่องพวกนี้ลึก คือมุมภาพภาพยนตร์ มุมภาพซีรีส์มุมภาพละครจะไม่เหมือนกัน มุมภาพละคร กับมุมภาพซีรีส์ก็จะไม่เหมือนกัน แต่มุมภาพซีรีส์กับมุมภาพของภาพยนตร์จะคล้ายๆกันแต่เนื้อเรื่องจะไม่เหมือนกันงงไหม ทุกคนงงไหม ละครกับซีรีส์เนี่ยคล้ายกันแต่ละครกับซีรีส์มุมภาพจะไม่เหมือนกัน มุมภาพซีรีส์ส่วนมากจะหลังละลายถ้าเกิดสังเกตนะจะหลังละลาย แต่ซีรีส์ สีจะเหมือนภาพยนตร์ สังเกต ทำไมเขาถึงเรียกซีรีส์เกาหลีทำไมเขาถึงไม่เรียกละครเกาหลี เพราะว่า ซีรีส์เกาหลีภาพใกล้เคียงกับภาพยนตร์ ภาพใกล้เคียงกัน แต่ทำไมซีรีส์ถึงไม่ เหมือนภาพยนตร์ บางคนบอกว่าโหซีรีส์เนี่ยเวภาพสวยมากเลยทำไมเขาถึงไม่เรียกภาพยนตร์ล่ะ เพราะว่า ความละเอียดของภาพยนตร์กับซีรีส์แตกต่างกัน ภาพยนตร์ถ่ายแค่2ชั่วภาพยนตร์น่ะดำเนินการแค่2ชั่วโมง แต่งบการทำอ่ะบางทีเป็นพันล้าน งบประมาณเพราะฉะนั้นทุกวินาทีเขาได้เก็บ รายละเอียดหมดเลยนิดนึงก็ไม่ได้แม้กระทั่งเสียง ปืนเนี่ยแม้กระทั่งแบบปลอกปืนหล่นอ่ะ เขาก็ต้องมีภาพนั้นอ่ะภาพยนตร์อ่ะ ปลอกปืนร่วงลงมาดังแก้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 งเขาต้องมีแบบภาพพวกนั้นมีความละเอียดมากแล้วอารมณ์ในการสื่อของภาพยนตร์กับซีรีส์จะไม่เหมือนกัน นี่เราต้องรู้แนวแล้วแล้วช่อง3ช่อง5ช่อง7ช่อง9ก็จะคนละแนวก็จะไม่เหมือนกันสังเกตไหมทุกคนดู ถ้าเกิดอยากดูละครน้ำเน่าอยากดูละครตบตีกันต้องดูช่อง7แต่ถ้าเกิดว่า อยาก ดูใกล้เคียงซีรีส์ขึ้นมาหน่อยเราก็จะไปดูช่อง3ใช่แต่ถ้าเกิดจะเอาซีรีส์จ๋าเลยเราต้องไปดูช่อง GMM
GMM
แต่ GMM จะไม่เหมือนช่อง3เพราะ GMM จะพูดแบบ ว่าพูดคำหยาบพูดอะไรได้มีแบบบท love scene อะไรเงี้ยจะลึกมากช่อง GMM ช่องวันก็จะก้ำกึ่งช่อง3กับ GMM ถ้าเป็นช่องโมโนนี่จะออกแนวภาพยนตร์เลย ถ้าเกิดใครดูช่องโมโน จะออกแนวภาพยนตร์เลยแล้วก็ Netflix ก็จะออกแนวภาพยนตร์ จะก้ำกึ่งภาพยนตร์กับซีรีส์เนี่ยเราต้องแยกระดับพวกนี้ได้ถ้าเราแยกระดับพวกนี้ได้ เวลาเราไป cast เรื่องการแสดงเราจะอัปเกรดระดับของเราเลย อย่างถ้ามีคนมาบอกเฮ้ย GMM เหรอ เราจะรู้เลยว่าเราควรทำตัวยังไงถ้าไปช่อง7เหรอเรารู้เลยว่าเราต้องไปสไตล์ไหนต้องแต่งตัวแบบไหน ช่องวัน ถ้าช่องวันถ้าทุกคนจะรู้ว่าช่องวันเป็นเรื่องที่เป็นช่องที่แบบว่าเน้นเรื่องอารมณ์มาก คือหน้าตาบางทีช่องวันไม่ได้ต้องการเลยแต่เขาต้องการอารมณ์ต้องการ character ต้องการเรื่อง บทบาทของบทบาทอารมณ์ หน้าตาเนี่ยช่องวันเขาจะ ไม่ค่อยเน้นแต่ถ้า GMM ส่วนมากเน้นหน้าตา กับอารมณ์ สองอย่าง แต่ถ้า Netflix เนี่ย เน้นทุกอย่างเลย Netflix เพราะว่าคุยเคยไปช่วยเพื่อน cast Netflix มา แบบโอ้โหสุดยอดมากเลยแบบบางทีแบบว่าเราไป cast เงี้ยเราแบบขนลุกเลยอ่ะคนมา cast ที่แบบเป็นพันคนอ่ะ คนมา cast ที่เป็นพันคนนะแล้วก็เลือกเอาแค่ประมาณ100คนแล้วต้องคัดเหลือแค่ประมาณ20คนอ่ะโอ้โหบีบหัวใจมาก คือแบบไอเราก็อยากได้หมดเลยอ่ะแต่มันก็แบบมันก็เชื่อเฉือนกันนิดเดียวอ่ะนิดเดียวเลยนะ ส่วนช่อง YouTube เนี่ย ก็จะเป็นออกแนวรายการเยอะละครสั้นเยอะคติสอนใจเยอะช่อง YouTube แล้วก็ถ้า TikTok จะเป็นแนวไหน TikTok
บันเทิงฮา ๆ สักหน่อย
ใช่ TikTok ก็จะเป็นเฮฮาปาร์ตี้
หนังสั้น
อะไรที่แบบว่าตองตองเวอร์เวอร์อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นช่อง TikTok ถ้าเกิดว่าใครเป็นคนที่แบบว่าเนี่ยชอบแบบ ตองตองเวอร์เวอร์ชอบทำอะไรแปลกๆแหวกแนวอย่างเงี้ย ตรงโจทย์ เราไปทำ TikTok ได้ Facebook ก็ทำได้ แต่ YouTube เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นแนวพวก ผลิตรายการซะส่วนใหญ่ทำละคร สอนใจซะส่วนใหญ่บางคนเป็นยูทูบเบอร์นะแบบไปแล้วขุไม่กลับเลยนะคือก็ไปเป็นยูทูบเบอร์เลยก็ไม่กลับมา ทำละครเลย บางคน เพราะฉะนั้นบางทีถ้าเกิดว่าเรารู้หลักพวกนี้หมดอะ เราสามารถข้ามจากการเป็นสังกัดเป็นโมเดลลิ่งไปได้โมเดลลิ่งเขาต้องมาดึงเราอีกต่างหากบอกว่าน้องน้องน้องสนใจมาเล่นละครเรื่องนี้ไหมอย่างเงี้ยเราก็สามารถต่อรองกับ โมเดลลิ่งได้ อันเนี้ยมันต้องอยู่ในเกณฑ์อายุเราประมาณระดับหนึ่งก่อนนะ อย่างครูเอจะบอกเด็กหนุมานตลอดว่าเนี่ย เล่นได้นะคนเนี้ยอนาคตอะเป็นนักแสดงได้นะแต่รออายุนิดนึงแค่รออายุอย่างเดียวเพราะว่า อายุเราอะ ยังไม่ถึงเกณฑ์ที่จะไปเล่นละครผู้ใหญ่ไง อย่างช่อง 3ช่อง 7อย่างเงี้ย เกณฑ์ก็จะอยู่อายุแบบ20ขึ้นมา แต่ถ้าเป็นแบบพวกช่อง GMM อย่างเงี้ยอ่ะพวกเราเล่นได้แต่ช่อง GMM พวกนั้นน่ะเขาจะเน้นเรื่องอารมณ์มากยิ่งช่องวัน ยิ่งเน้นอารมณ์มากแล้วปัจจุบันน่ะแต่ละช่องอ่ะเขามียิ่งมีแบบ Academy ของตัวเองอ่ะ อย่างช่องวันอย่างเงี้ยเขาก็จะผูกขาดกับเดอะสตาร์ถ้าเป็นเมื่อก่อนเขาจะผูกขาดกับเดอะสตาร์อย่างเงี้ย เขาจะผูกขาดเลยกับ AF ยิ่งแบบว่ายากมากแต่ทีเนี้ยมันก็มีตัวช่วยตรงโมเดลลิ่งนี่แหละแต่ถ้าหนุมานน่ะ ก็จะแบบ contact กับทางช่อง7ได้เพราะว่าคุยทำงานในกองละคร จะ contact ได้หลายๆช่องช่องวันช่องวันนะเมื่อก่อนเนี้ยจะส่งงานเข้าในกลุ่มเด็กๆเราอ่ะบ่อยมากเพราะว่ามี cast ตลอดเลยแต่ส่งเด็กไป cast เท่าไหร่ก็ไม่ผ่านไม่ผ่านนี่คือไม่ใช่ว่าเขาใช้เส้นนะคือไม่ผ่านเพราะว่าฝีมือเราบางทียังไม่ถึงไงแล้วก็ถ้าเป็นช่องเคเบิลเงี้ยช่องเคเบิลช่อง PSI ช่อง IPM อันนี้เราก็มองข้ามไม่ได้เพราะว่าพวกเนี้ย เขาตีตลาดประเทศเพื่อนบ้าน เขาตีตลาดประเภทเพื่อนบ้านแบบลาวพม่าเวียดนามมาเลเซียอินโดนีเซีย จีนอย่างเงี้ย อันนี้เราก็มองข้ามไม่ได้เพราะเผลอเราไปดังอยู่ต่างประเทศไปดังอยู่ประเทศลาว ไปดังอยู่เวียดนามอย่างเงี้ยมองข้ามไม่ได้กันตนาแต่ว่าไม่อยากใช้เส้นอยากให้เด็กเราเป็นจริงๆไงเป็นจริงๆแล้วเขาเลือกเพราะฝีมือเราจริงๆ เพราะว่าเวลาคนดูอ่ะถึงเราเส้นเข้าไปอ่ะ เราเส้นเข้าไปพ่อแม่จ่ายตังค์สปอนเซอร์โน่นเข้าไปก็ไปยืนทื่อคนก็ว่าเราอยู่ดีผลลัพธ์ออกมากลายเป็นผลเสียเลยทีนี้ ถ้าเกิดเราใช้ฝีมือของเราเรามีความมั่นใจใช่ไหมเรามีความมั่นใจเราใช้ฝีมือ แล้วเวลาละครออกมาดี ทุกคนเขาดูเราเอ้ยเนี่ยเออเนี่ยคนตัวเนี้ยมันเล่นดีนะ เราก็ได้มีความภูมิใจเป็นของเราเอง แต่สำหรับบางคนเคยไหมเคยดูไหมแล้วแบบเราบอกว่าโอ้โหคนนี้เล่นโคตรแข็งเลยอ่ะ เอามาเล่นได้ยังไงเนี่ย เคยไหม
ไปดูครับ
อย่าง ช่อง GMM อย่างเงี้ยเห็นไหม ช่อง GMM อ่ะเขาเน้นเรื่องภาพ เน้นเรื่องอารมณ์เน้นเรื่องเนื้อหาเนื้อเรื่อง แต่ถามว่า ทำไม ทำไม พ่อแม่เราถึงไม่ค่อยชอบดูช่อง GMM เคยรู้ไหม
มันไม่ใช่วัยของเขา
ฮะใช่ถูกต้อง <laughs> ไม่ใช่วัยของเขาแล้วถามว่าอ้าวแล้วทำไมเด็กวัยรุ่นไม่ชอบดูละครช่องเจ็ดอ่ะ
ก็มันก็ไม่ใช่วัย
ใช่
เราเหมือนกัน
อันนี้ก็ถูกต้อง
มันคนละ
มันก็ไม่ใช่วัยของเขาเหมือนกันบางทีอ่ะ เด็กวัยรุ่นอ่ะชอบถามนะชอบถามคุยตลอดเลยเนี่ยทำไมช่องเจ็ดไม่มีการพัฒนาทำไมช่องเจ็ดแบบว่า ถึงไม่ทำละครออกมาให้ดีๆเพราะว่าเขาไม่ช่องเจ็ดเนี่ยเขาไม่ได้ทำละครให้วัยรุ่นดู เขาทำละครให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายเราดู ถามว่าทำไมเขาถึงไม่เชื่อวัยรุ่นเขาถึงไม่เปลี่ยนแปลงสักทีเพราะว่า ถ้าเขาทำละครให้วัยรุ่นดู สินค้าที่เขาขายในช่องสปอนเซอร์อะไรต่างๆที่เขาลงไว้กับผูกขาดกับช่องเจ็ดเนี่ย วัยรุ่นไม่มีตังค์ซื้อ เพราะว่าคนที่มีเงินซื้อเนี่ยคือพ่อแม่เราคือปู่ย่าตายายบางทีปู่ย่าตายายดูช่องเจ็ดปุ๊บ โห ยาสีฟันอันนี้เหรอ ซื้อมาเลยซื้อมาเลยโหรถรุ่นนี้เหรอ ซื้อมาเลยอะไรแบบนี้ เขาถึงต้องทำละครเอาใจพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราเพราะว่ามันเป็นละครแบบตบตีน้ำเน่าเนี่ยแหละแต่ถ้าเป็นละครช่อง GMM มันจะเป็นละครที่ลึก พวกเด็กวัยรุ่นอย่างเราเงี้ยชอบละครที่ลึกซ่อนเงื่อนซ่อนเร้น แบบพอเปิดออกมาก็แบบว่าไม่รู้เรื่องเลย นางเอกเป็นผีแล้ว แล้วก็มาเปิดตอนสองว่าใครเป็นคนฆ่าใครเป็นคนฆ่านางเอก แล้วเราก็จะมาสงสัยตอนสามก็จะเริ่มสงสัยละไอ้นี่แน่เลยไอ้นี่ฆ่าแน่เลยไอ้นั่นฆ่าแน่เลยโอเคมีอะไรก็เนี่ยเดี๋ยวให้เด็กๆคุยกันแล้วมีอะไรก็ไปติดตามที่เพจหนุมานไปติดตามที่ YouTube หนุมานแล้วก็เรามีอบรมวันที่11กันยายนถ้าเกิดใครจะมาก็ไปลงชื่อแล้วก็ลงทะเบียนกันแล้วเข้าไปดูกฎกติกา เรามีอบรมกันเดี๋ยวอาจจะมีพี่ๆนักแสดง ไปให้ความรู้กับเราด้วยแล้วก็จะมี ผู้กำกับไปให้ความรู้มีผู้คุณวุฒิไปให้ความรู้กับเราด้วย เราก็จะได้ไอ้สิ่งที่คุยบอกว่าไอ้เริ่มจากร้อยนั่นแหละอะไรที่แบบว่าไปทดลองเราไม่ทำแต่เราจะทำสิ่งที่แบบว่า ไปทำ แล้ว ถูกต้อง โอเคบ๊ายบายวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ